สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ สวัสดีอาจารย์ครับผม มาได้ไทยอีล่ะ
ฮะ
มาได้ไทยอีล่ะ ข้างใน
พาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ
โอ้ว่ะ แปดคลิปแล้วจะเท่ามันเนี่ย อาจารย์ครับไม่กินแล้วบ่เขา
พี่น้องมันซื้อของมาให้
โอ้
กินด้วยกัน
ครับ เดี๋ยวไปเลาะข้างในจะเข้าก่อน ไปเลาะข้างในจะเข้าก่อนพี่น้อง หากว่าอาบน้ำซักผ้าแล้ว <laughs> ตรงมาเลยครับฝากรถไปนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ นี่ เวทีเขาตั้งแล้ว เวทีเครื่องเสียงกำลังสิลง เครื่องเสียงกำลังสิตั้งเพราะว่าเวทีเขา เรียบร้อยแล้วทั้งข้างทั้งกลางยังแต่แผงหลัง ไปเฮ็ดไปน้ำซ่อมไปน้ำครับเพราะว่าเมื่อวานมันลงเวทีมันลงเมื่อวานนี่ เห็นอยู่ได้ตอนมันลงนะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดีนะ เวทีล่มมันเป็นสิ่งที่บ่ดีก็เลยบ่อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เขาถ่ายถ่ายแต่สิ่งดีๆในจังหน่อย คิดว่าแต่ว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวดอกก็เลยบ่ได้ถ่ายแต่ว่าเห็นอยู่ เห็น เห็นตั้งแต่ล้มตั้งแต่ก่อนล้มมาพุ่นละเพราะว่า เจ้าของลงยางเลาะพอดี วันนะ เพราะว่ารถบัสนักดนตรีจอดอยู่หลังกัน จอดอยู่หลังเวทีตรงๆเวทีเลยวันนี้ ตั้งแม่ตู้นั่น การตัก ยังครับ ได้ยังกิน โอ้ย ขับท่าแต่ว่า เอ๊ะมันเป็นแนวล็อกแบบไหนวะ โอ้อันนี้ก็ อยู่ไส ไสแล้วอยู่ไส ฮะ เอาละบ่ ห่วย ย่านเขาได้ลืนบ่ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ นี่พุ่นน่ะเพิ่นน่ะ เต่ายัน เต่ายันกับต้าวเบิร์ดมื้อเนี่ย โอ้ เสียงมาก่อนอีหลีวะ ไอ้ยัน นอนสบายแท้ครับ บ่ถามบ่ไทยเลยเนาะ กินอยู่จังใดไปมาจังใดนี่บ่ถามบ่ไทยเลย โอ้ว่ะ วัวหอยครับโอ้ยอหย่างเนาะ โอ้มันตื่นแล้วเว้ย โอ้ว่ะ เอามาขอซะในคอหน่อยไหม จักบาทดู ครับ
โอ้ยถอดแล้วเว้ย
แบ่งมาเติร์ดดีไซน์ว่ะ
ถอดแล้วเว้ยมาหันมาหันใช่อยู่เด้อใช่อยู่เด้อให้มากับใช่อยู่เด้อ
ไปใส่หัวทองมันโอ้ยตายวะอิสาได้บัดนี้ เอาคือมีทองใส่บัดนี้ เจ้าของก็ <laughs> บ่มีหยังใส่ <laughs> โอ้ยพอลุงพอลุงข่อยเริ่มอีกแล้ว พอลุงข่อย พอมีดอกเนี่ย <laughs> เออมันคือหยิบเหรอเว้ย เฮ้ย จะเป็นแบบนี้วะ ห่วยห่วยห่วย บ่แม่นนะ มาทำแบบนี้บ่ได้เด้ เปิดมือแจ้งฟางๆตกแรงมาฝนตกเนี่ยบ่เอาเด้ ตากไว้ห่มๆเด้อฝนกำลังยิบๆ
อาจารย์เบิร์ด
สวัสดีครับผม
โอ้อาจารย์เบิร์ดคนเมืองสลายเนาะ
โอ้ยเนาะ
ต้าวเบิร์ดส่องต้าวเบิร์ดผมเมืองมาหันที่ว่าอีหยังโดดเพชรผม อ้าวเพิ่งก็เบิ่งแค่บ่ถึงชั่วโมงคนเมืองเป็นหมื่น้
โอ ยคนเบิ่งฮอดห้าร้อยบ่บุ
ผมเป็นหมื่นผมเมืองมาหันผมไปคอมเมนต์ด่ะ
คนบ่ค่อยเบิ่งผมแล้วช่วงนี้
มาเบิ่งจังได
ตั้งแต่ผมไข้มาผมมันบ่ต่อเนื่องนะ คันคลิปมันบ่ต่อเนื่องพี่น้องเพิ่นนั่นอันนั้นตัว YouTube
เสียบีโทรมาเสียบี
YouTube มันสิปัดดูตัว
มามาอะไรสดเนี่ยนี่ นี่ครับเสียบี้คนดังนี่เสียบี้คนดังนี่จะมาไล่สดผมนี่ช่องช่องอ่าเสียบี้โอ้หัวหน้า เอฟ ซี
สาวน้อย
สาวหน่อยเป็นแพงนี่มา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 หาไงนี่ครับครับไอ้ดังน้ำแน่ดังน้ำแน่อยู่ที่ช่องกันผมเบิ่งอยู่เลย
เออ
ครับครับครับสวัสดีครับ
โอ้ยเสียบี้คนก็เบิ่งแล้วหลายเด้
โอ้เบิ่งหลาย
คนเบิ่งหลายแฮง
ผมที่ไว้ให้เบิ่งเลย
บ่เบิ่งจั่งใดคนเบิ่งเป็นหมื่นพุ่น
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอแต่ว่าขออนุญาต เอฟ ซี ได้ครับเรื่องอาจจะยางบ่หลายขึ้นอีกกับมาอยู่แต่ว่ากินยางบ่หลายขึ้นอีกผมปวดขา
เป็นหยัง บ่
แต่กี้มันยางไปบ่ได้ยังปั๊บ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 กับมามานี่ปั๊บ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 ไป
ไปทางย่าง
คือมันก็มีผ่านมันก็ไปเรื่อยๆแล้วมันก็เป็นแต่เบิ่งนะบางทีต้องอยู่ก็หมองแน่แม่นบ่ล่ะอาจารย์
ครับ มันก็คันแม่นอยู่กับหม้องแล้ว เอฟ ซี เพิ่นก็เบื่อ
แม่น
เพิ่นก็บ่ค่อยอยากเบิ่ง
แม่นครับเดี๋ยวมึงหาอาจารย์เบิด
คัน คันอยู่กับที่ต่อๆกันประมาณสี่ห้าคลิปสิเอาแล้ว
ครับ
เริ่มลดแล้วลดลดมา
ผมปวดขาครับ
แต่คันเฮาย่างแหน่ก็ไคแหน่
ก็ บางทีก็ปวดใจไปยังคือปวดใจปวดใจดังใจไฟสุมสวงถ้าลวงออกฉันไปยังล่ะมันบ่ต่อเนื่องนะไฟปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงฉัน
คือว่าจั่งซั้น เออ
เมื่อเธอมาตัดสามพัน
เออ
ได้อยู่เมื่อเธอมาตัดสามพัน
อืม
ตัดขาแรกผมสามพันบ่ปานมันขาแรกมันหลายปันเนาะขาแรกมันสองร้อยเท่านั้น
อันนี้ลูกลูกลูกรักเจ้าบอกข่อยนี่ว่าว่าเจ้าถ่ายคลิปนี่เขาเลยย่างมาหาเนี่ย
แม่นบ่ครับ
ปกติบ่ฮู้เด้นี่
บ่จักบ่ครับ
เออลูกรักเจ้าว่าโอ้ยเต้าเต้ายันเอาแล้วว่าซั่น
บ่ใช่บ่ได้ถ่ายคลิปผม ผมผมไลฟ์สดครับไลฟ์สดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งสั้นสามก่อนเด้อตู่แล้วพวง เอาเดี๋ยวผมมึงมือมือเดี๋ยวผม
หลังจากที่ซ่อมรถแล้วครับ
เขาว่าเขาว่ากล่องผมบ่ชัดมันแม่นบ่เดี๋ยวขออนุญาตดูกล้องก่อนนะครับผมดูมอนิเตอร์ก่อน
มัน ถูกมัน ถูกแสงบ่แสงแดดบ่โอ้โทรศัพท์เราแปดเครื่องพุ่นน่ะพี่น้อง
เอามันก็ชัดอยู่ตัวล่ะ
โทรศัพท์เราแปดเครื่องพุ่นน่ะ
ชัดไปเลยนะครับกินยาถ้าพี่ดอกแก้ปวดเฮ้ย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 อยากรู้จังเอ่ยว่าใครเอ่ยถึงจัน
เนี่ย เบิดแล้ว
จีบกันสิครับผมอยากนำหนักแล้วอยู่นี่กำลังจีบแล้วอยู่สาวเบิร์ดน่ารักนะเบิร์ดตอนไปกินเขาเอิดผมนะ
ได้ครับ
มีคลิปกินเขากับอาจารย์เบิร์ดจ้ะอารมณ์ติดต่อด้วยจ้าครับพวกกินเหล้าพวกกินเบียร์ไม่หลายมือแล้วครับเป็น
อิหยังครับ
ขาไข่มานี่เอฟซีของใส่
อ้าของหวานเป็นตากินแท้เด้อ
ขอให้กดหนึ่งครับชัดเจนไหมครับชัดเจนกดหนึ่งนะครับเด้อ
แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
เครื่องเสียงชุดใหม่สาวน้อยพระบิดาเศร้าเพิ่นข้าวครับแมนครับผมมาอยู่นี่ละ เพราะว่า เอฟ ซี บังคับให้อยู่นี่ขบวนบังคับเราคือ เอฟ ซี บอกให้อยู่ถ้าผมอยากอยู่นั่นมันนะแต่ผมไม่อยากอยู่ไผบังคับผมไหวเลยผมอยากผมยังบังคับบ่ไหน เมียว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
อืม
อย่าไปอย่าไปแล้วว่ะ
อืม
ตอนนี้ต้องส่งกูนะแล้วว่ะ
อืม
ครับผมเงินผมไม่ได้สำคัญดอก
เจ้าเจ้าเคยเอาแม่บ้านมานำบ่เนี่ย
ก็มาได้งวดงวดบางเสียงวดก่อนเพิ่นว่าผมสิมาสำบายเนาะ
อืม
ผมก็ได้สด เป็นแต่นี่สำบายสบายมาอด ห้องนอนก็บ่มีห้องน้ำก็บ่ได้เข้าโอ้ยมากกว่านี้ไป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 เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวทะเลนำบ่ไปดอกไปโลดไปโลด
อืม <laughs>
ชัดเจนอยู่นะครับเนาะต้องอยู่ครับ ครับ ผมจะอยู่เพื่อพี่เพื่อน้องไปสุดนะครับ
อืม
อยู่เพื่อสองน้ำมันน่ะ
โอ้เพื่อพี่เพื่อน้องอีกแล้ว
สำกินข้าวแล้วก็กินเพื่อพี่เพื่อน้องบ่พวกกินเพื่อพี่เพื่อน้องอยู่ของปากกับของ โอ้ยปวดหัวดิ เจ๊ก็ปวดหัวอยู่ส่วนตัวหัวมุบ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  เดี๋ยวก็ต้อง
ไม่แต่ว่าทุมนี่เฮ็ดงานดีไปทุมเนี่ย
เป็นเรื่องดีเว้ย
เขาทาไป
เราเพื่อจะเปิดเปิดเพจวงบ่เราพวกนี้ที่อยู่น้ำ
อันนี้ครับ โอ้ยบ่บ่คือดอกครับผมมีคนจ้างผมหรอก
โอ้ยนี่คือคนจ่า
ผมคิดว่าผมจะเอาอันเครื่องเสียงอุบลชัยยันเช้าเนี่ยแหละ
โอ้สุดยอดยังนะครับ
แต่ว่าผมจะบ่เอาพญายันเลย
เอาไปเหรอ
<laughs> ผมผมจะเอาอาจารย์ตัก
จะมีแล้วตัด ตัดยาบ้า
บ้ามื่อนั้นไปหิวกล้องเบียดไฟบุเด้อไปอีสานลำเพิ่นน่ะ
ไปอีสานเพื่อนนะจะว่าขุดถึงบอดจูดา ไปพิมิกเสียงให้เขาซื้ออยู่ มุนปุ๋ยแล้วว่ะ เป๊ะเลยใกล้หนาใกล้ตาผมก็ว่าผมบ่ได้สั่งไปได้ อาจารย์เบิร์ดจะสั่งไปผมว่า
บ้า แล้วว่าแล้วสิไปเล่นน้ำแล้วบ่มีเฮ็ดแล้วว่า
ไปอยู่มันเป็นมีเสียงของเขามันบอกไปบอกเขาว่าบอสโจสั่งให้มิก ตอนสั่งหน่อยขึ้นมุนไอ้ปุ๋ยเลย บอสโจอ่ะ ไปเป็นบากก็มันคอย สั่งไปเมียงมันมันไม่เกี่ยวว่าไปไหนมันคอยอยากไปขอยก็ไม่มีใครแล้วเนาะ มันอยากไปสิไปจังไหนเขาเขาบริจางเขาบริบอกให้ไปแม่มาละ
หาไปเล่นซื่อๆล่ะ
คือใน ในผับนั่นบอกมันเขามีไส้จริงอย่างในของเขาอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วเขาไม่เห็นของเขาเฮียงแม่นบ่ล่ะ
อืม
แม่นบ่อาจารย์
แต่ว่าแม่นก็สิแม่นตั่ว
ผมน่ะ ก็ละหลอกตองแต่ชอบปอดสักสองแสน ผมน่ะ
เฮ้ย
ใส่หนีมาเบิดสองสามแสนใส่ดอกเบี้ยมาเป็นของแถม
นี่
เรื่องเสียงบออยู่ผมกับติดตามตลอดขึ้นต่อขอบคุณหลายครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพระบิดากินเขา
พี่น้อง
กินยาผมแล้วเขากินหน่อยครับพอซื้อมาให้เขามันไก่ ยอม ยอมเป็นข้าวมันไก่เต็มเต็มเต็ม
เอาพี่น้อง คลิปนี้เราก็สิไว้ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับร้อนร้อน สวัสดีครับผม